สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชา ทักษะการเรียนรู้ เรื่อง ทักษะการเรียนรู้และศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพ โดยครูชวัลนุช บุญลาด ครูสรชกศนตำบลหนองกรุงศรี ทักษะการเรียนรู้และศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพ ในปัจจุบันโลกมีการแข่งขันกันมากขึ้น โดยเฉพาะการประกอบอาชีพต่างๆ จำเป็นต่อตนเองมีความรู้ ความสามารถ และความชำนาญการทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพของตนเอง จะต้องมีการค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การที่จะจัดอาชีพให้ได้ผลสำเร็จนั้น จำเป็นต่อตนเองมีปัจจัยหลายด้าน การเรียนรู้ปัจจัยด้านศักยภาพหลักของพื้นที่ เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่ตนเองเรียนรู้ ความหมายความสำคัญของศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพ การใช้ทักษะการเรียนรู้ในการเรียนรู้เกี่ยวกับศักยภาพหลักของพื้นที่ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาอาชีพเป็นสิ่งจำเป็น และในสภาพการปัจจุบันที่ผ่านมาของประเทศไทย จะสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ประชาชนในแต่ละพื้นที่มีการงานทำและในระดับหนึ่ง แต่ด้วยพลวัตของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และรุนแรงของสังคมโลกดังกล่าวได้ส่งผลต่อสังคมไทยให้เข้าสู่สังคมแห่งการแข่งขันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความอยู่รอดของประเทศปัจจุบันขึ้นอยู่กับความสามารถในการแข่งขัน และการพัฒนาศักยภาพของประเทศให้เกิดขึ้นประโยชน์สูงสุด ประเทศไทยจึงต้องเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลก จากรายงานของสถาบันเพื่อพัฒนาการจัดการ ไอ เอ็ม ดี การจัดลำดับของ ไอ เอ็ม ดี ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยถูกจัดอันดับสมรรถนะหรือความสามารถในการแข่งขันอยู่กลางๆ ค่อนไปทางท้าย โดยเปรียบเทียบแล้วอยู่ต่ำกว่าประเทศสิงคโปร์ ไต้หวัน เกาหลีใต้ ฮ่องกง และมาเลเซีย มาตลอด การจัดลำดับประเทศไทย โดย ไอ เอ็ม ดี ในสองปีล่าสุด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก จากอันดับที่ ห้าสิบแปด สมรรถนะที่ สมรรถนะที่หรือเป็นจุดอ่อนของประเทศไทย ด้านหนึ่งคือสมรรถนะด้านการศึกษา ซึ่งอยู่ในอันดับที่ประมาณ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ ประเทศ ตัวอย่างสำคัญที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดคือ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จะมีการรวมตัวกันของกลุ่มประเทศอาเซียน จะเริ่มต้นขึ้นเกิดความเคลื่อนไหวอย่างเสรีของสินค้า บริการ การลงทุน และแรงงานฝีมือ หากประเทศไทยไม่เตรียมพร้อม และไม่แข่งขันกันในเวทีระดับภูมิภาคได้จะทำให้เสียเปรียบประเทศเพื่อนบ้าน การยกระดับคุณภาพการศึกษาจึงต้องยกระดับความสามารถในการแข่งขันด้วยไม่เพียงแต่ในภูมิภาคอาเซียนเท่านั้น หากแต่จะต้องเป็นทุกภูมิภาคของโลก เพราะทุกภูมิภาคในว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เจริญแล้ว หรือกำลังพัฒนาก็ตาม ล้วนมีโอกาสที่ซ่อนอยู่ทั้งสิ้น หากการศึกษาสร้างคนที่มีความรู้ความสามารถวิสัยทัศน์ สามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่จะทำให้ประเทศยืนอยู่บนเวทีโลกได้อย่างมั่นคง และสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล ด้วยเหตุนี้การศึกษาต้องเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ และค้นคว้าศักยภาพภายในออกมาก่อน และควบคู่ไปกับการทำความเข้าใจเป็นไปของโลก จึงต้องดูเราดูโลก คือเข้าใจตัวเองและเข้าใจว่าโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมุนไปทางใด เพื่อวิ่งไปโดยไม่มีทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีความรู้เท่าทันทุนนิยม และรู้ข้อจำกัดของเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมให้กับประชาชนในการเข้ารับเขตการค้าเสรีทางสินค้าและแรงงาน ที่จะไหลเข้ามาภายใต้เศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมที่เป็นหนึ่ง โดยการสนับสนุนให้เกิดการสร้างความองค์ความรู้ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการสร้างองค์ความรู้ผ่านกลไกการสร้างงานวิจัยวิจัยด้านสังคมให้เท่าเทียมกับงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับรายวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับม.ต้นก็ขอจบการการสอนไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ